สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับฝนนะคะ ในมุมมองดัชนีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันพุธที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะอ่าวันนี้นะคะฝนก็จะมาวิเคราะห์คู่ดัชนีทั้งสองคู่ให้พี่ๆเลยนะคะ ก็คือคู่ ดี อี สามสิบ และ ยู เอส หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ ต่อจากนี้นะคะ ก็จะมีฝนโค้ชแวมแล้วก็โค้ชตั๊กนะคะ ที่สลับหมุนเวียนกันมาให้ความรู้นะคะ เริ่มกันที่คู่ ดี อี กันเลยดีกว่านะคะ ดี อี เนี่ยจะสังเกตว่าตรงนี้นะคะ เขาก็มีโซน supply ของ Time Frame Day อยู่นะคะ แล้วก็เป็นจุดที่ราคามาติดณปัจจุบันนี้ด้วยนะ โอเค แล้วก็เช่นเคยนะคะ เราต้องดูว่าเขาเนี่ยกลับตัวมาจากอะไร เขาก็กลับตัวมาจาก Demand Day เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ณจุดตรงนี้นะคะ เขาก็มีโซนที่ถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โซนที่เหลืออยู่เนี่ยจะเป็นโซนตรงนี้นั่นเองค่ะ เทรนด์ของ Day นะคะ ก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ นี่เมื่อวานนี้นะคะ จากจุดนี้นะคะ พอมีข่าวออกเท่านั้นแหละราคาก็คือพุ่งมากๆนะคะ ทั้ง ดี อี แล้วก็ ยู เอส หนึ่งร้อย เลยเนาะ มาต่อกันที่ Time Frame เอช สี่ นะคะ จะเห็นว่า เอช สี่ เนี่ยเขามีโซนตรงนี้นะคะ ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อวานนี้นะคะ มีตรงนี้หนึ่งกรอบนะคะ แล้วก็ถ้าด้านบนนะคะ ก็จะเหลือบริเวณข้างบนนู้นเลยนะคะ ที่ฝนมอง อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะ drop ลงไปนะคะ ใน time frame ที่เล็กลงนะ สำหรับ time frame ของ เอช สี่ นะคะ ก็จะเห็นว่าทั้ง Day นะคะ แล้วก็ เอช สี่ เนี่ย เขาเป็นขาขึ้น ทีนี้เดี๋ยวฝนขอเพิ่มโซนตรงนี้ไว้อีกหนึ่งโซนนะคะ สำหรับ time frame นี้ อ่า ทีนี้นะคะ เดี๋ยวลดลงไปใน time frame เอช หนึ่ง นะ เราจะเห็นว่าเทรนนะคะ เป็นขาขึ้น แต่ตอนนี้ราคาเนี่ยค่ะ ติดอยู่ใน supply zone นะคะ ดังนั้นวันนี้เรามีโอกาสที่จะเล่นอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือมีจุดนี้เลยนะคะ demand zone ด้านล่าง แต่ขอบอกว่า demand zone ตรงนี้ค่ะ ถ้าเขากลับลงมาณตอนนี้เลยเนี่ย ก็คือเขาจะโดนดันมาจาก supply ของ day เลยนะคะ ทีนี้การเล่นโซนนี้นะคะ ก็อาจจะมีความเสี่ยงดังนั้น การที่เราจะเข้าเทรดโซนนี้ เราก็จะต้องใช้ pattern กลับตัวนั่นเองนะคะในการ confirm การเข้าเทรดเนาะ แต่ว่าถ้าราคานะคะ เขาสามารถพุ่งทะลุโซนนี้ขึ้นไปได้ อย่างเช่น เขาอาจจะ base อยู่แถวๆนี้เนาะวันนี้ แล้วก็พุ่งขึ้นไปนะคะ ตรงนี้เขาสามารถปิดทำลายโซนได้นะคะ หาโอกาสย่อ buy ไปให้ถึงโซนบนกันค่ะ แบบนี้เนาะจะมีโซนนี้นะคะที่เรารออยู่ แต่ ถ้าราคานะคะเขาขึ้นมาถึงโซนนี้แล้วเขาไม่ได้ base แล้วก็ไปต่อนะคะ แต่เขาทำพฤติกรรมประมาณนี้ ในขณะที่ยังอยู่ในโซนนะคะ เราก็สามารถที่จะเล่นสัญญาณการกลับตัวเพื่อ sell ลงไปได้นะคะ แต่ขอบอกว่าการ sell ตรงนี้นะคะ เป็นการ sell ที่สวนเทรนนะคะ เพราะว่าทั้งเทรน Day เอช สี่ แล้วก็ เอช หนึ่ง นะคะ เขาเป็นเทรนขาขึ้นขึ้นมา หน้าเทรด buy เนี่ยจะได้เปรียบนะ ถ้าให้สวยจริงๆนะฝนว่ารอจุดกลับตัวที่ตรงนี้นะคะ จะสวยมากๆเลย จบแล้วสำหรับคู่ ดี อี นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คู่ ยู เอส ร้อยนะคะสำหรับคู่ ยู เอส ร้อยนะคะ โอ้ เป็นขาขึ้นสวยมากๆนะคะ เหมือน ดี อี เลย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวเนาะ เพราะว่าโซนนะคะ ก็จะค่อนข้างแตกต่างกัน อ่ะ ตรงจะมีตรงนี้เนาะที่เป็นโซนที่ใกล้ที่สุดนะคะ แล้วก็ supply ที่ใกล้ที่สุดของ Time Frame Day เนี่ย ค่อนข้างที่จะอยู่ด้านบนตรงนี้เลย เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีให้ชัดเจนอีกนิดนึง ทีนี้นะคะเราจะเห็นว่าหน้าเทรด day เนี่ยเป็นเทรนขาขึ้น ฉะนั้นนะคะการเทรด buy เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะคะ แต่จะสังเกตว่าตรงจุดเนี้ยเอ้ยเขาก็มีแรงขายเยอะนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราจะเข้าเทรดที่การกลับตัวของ Time Frame Day เลยเนี่ยเราก็คงต้องลงไปหา confirm สัญญาณการกลับตัวใน Time Frame เล็กนั่นเองค่ะ drop มาถึง เอช สี่ นะคะ จะเห็นว่าใน เอช สี่ เนี่ยเขามีโซนซ้อนๆกัน ซึ่งแทบจะเป็นโซนเดียวกับ Time Frame Day เลย ตรงนี้นะคะสวยมาก ถ้าราคานะคะเขาแบบสามารถที่จะทะลุขึ้นไปก่อน แล้วลงกลับมานะคะ ตรงเนี้ยจะสามารถเข้าเทรดได้อย่างแบบโล่งใจ เออ เข้าเทรดได้อย่างโล่งใจอย่างนี้ดีกว่า แต่ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าราคาเนี่ยเขาปรับตัวกลับลงมาเลยเนี่ย เราก็มี pattern ในการที่จะเข้าเทรดเช่นเดียวกัน เออ เดี๋ยวเราไปหา supply ของ Time Frame นี้ก่อนเนาะสำหรับ supply ของ Time Frame นี้นะคะ ฝนมองเป็นนี่จุดด้านบนนี้ตรงนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นโซนที่ซ้อนกันอยู่นะคะสำหรับโซนที่ซ้อนกันแบบนี้นะคะ ฝนก็ค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักกับเขาเนาะเพราะว่ามันเป็นการบ่งบอกว่าราคาเหมือนมีแรงซื้อนะจุดเนี้ยไม่ว่าจะย่อยลงไปใน time frame เล็กแค่ไหนนะคะ เราก็จะเจอ supply ที่เขาซ้อนกันอ่าประมาณนี้นะคะ ได้ demand แล้ว supply แล้วอ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูใน เอช หนึ่ง นะคะ ว้าว เอส หนึ่ง กับ เอส สี่ เนี่ยจะเห็นว่าโซนนะคะเป็นโซนอันเดียวกันเลย ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวฝนจะขอวางแผนใน เอส สี่ ดีกว่าเนาะ เพราะว่าจะได้เห็นภาพใหญ่ที่ชัดเจนกว่าด้วย ราคานะคะ ถ้าเขากลับตัวจริงๆใน time frame นี้นะคะ เราก็ต้องรอสัญญาณการกลับตัวแบบนี้นะคะ ในโซน supply นี้ แต่วันนี้นะคะ ราคาเนี่ยเขาเป็นเทรนขาขึ้น เออ น้ำหนักหน้า buy ล่ะ หน้า buy แน่นอนเราก็ต้องรอ pattern แบบนี้เนาะให้ราคายิ่งราคาขึ้นไปนะคะ สามารถทำลายโซนโซนนี้ได้นะ แล้วกลับลงมานะคะ ว้าว ตรงนี้จะสวยมากๆเลย เราสามารถเข้าเทรด buy ตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเขากลับลงมาจากจุดนี้จริงๆ แล้วมาเจอโซนนี้ของเรานะคะ จะบอกว่าจุดนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้ารอ confirm ใน time frame เล็กเนี่ย จะสวยกว่านะอ่ะให้เป็นรูปแบบแบบนี้แล้วกันนะคะ เอ๊ะแล้วก็มีสัญญาณอะไรบางอย่างนะคะ ที่เป็นสัญญาณการกลับตัวนั่นเองนะคะ รูปแบบแบบนี้นะคะ ถ้ามีสัญญาณแบบนี้สามารถเข้าได้ใน time frame นี้ หรือสำหรับใครที่เป็นสาย confirming ตัวจริงนะคะ สามารถรอรูปภาพแบบนี้ในการเข้าเทรดได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าสัญญาณ คิว เอ็ม เนาะค่อนข้างที่จะเป็นสัญญาณที่ปลอดภัยมากๆ เป็นสัญญาณที่ confirm สุดๆเลยว่าราคาจะกลับตัวแน่นอนแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝนฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ